ล่าสุดนะคะทาง Goldman Sachs ออกมาปรับเป้าราคาทองในปีนี้ค่ะถ้าสมมุติสถานการณ์หรือความวุ่นวายยังคงเกิดขึ้นกับโลกมีโอกาสที่เราอาจจะเห็นราคาทองคำไต่ระดับไปได้จนถึง 3,300 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะทีนี้มาลงลึกในรายละเอียดกันหน่อยนะคะว่ามันมีสมมุติฐานอะไรที่ทำให้ทาง Goldman Sachs ถึงขั้นออกมาปรับเป้าทองได้ขนาดนั้นซึ่งตัวเลข 3,300 เนี่ยเป็นตัวเลขมากสุดภายใต้สมมุติฐานของความวุ่นวายที่มันจะเกิดขึ้นถัดมาจะเป็นตัวเลข 3,200 และความเป็นไปได้ที่มากที่สุดที่ Goldman Sachs เขาประเมินแล้วมันก็มีความเป็นไปได้ในระยะเวลาอันใกล้นี้ก็คือ 3,100 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ ทาง Goldman Sachs นะคะออกมาปรับเพิ่มราคาทองคำสิ้นปี 2568 ค่ะเป้าแรกก็คือ 3,100 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์จากเดิมให้ไว้ที่ 2,890 นะคะโดยเขาให้เหตุผลว่าความต้องการซื้อทองคำที่แข็งแกร่งจากบรรดาธนาคารกลางต่างๆนี่แหละที่จะเป็นตัวแปรสำคัญที่ผลักดันให้ราคาทองคำมีโอกาสไปต่อได้ซึ่ง Goldman Sachs ประเมินว่าความต้องการซื้อทองคำจากธนาคารกลางที่เพิ่มขึ้นจะหนุนให้ราคาทองไปต่อได้อีกประมาณสัก 9% ภายในสิ้นปีค่ะประกอบกับการเพิ่มขึ้นของราคาทองคำในกองทุน ETF ตามการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐก็จะช่วยชดเชยนะคะแรงกดดันจากการปรับลดสถานะการลงทุนของนักลงทุนหากกรณีที่ความไม่แน่นอนลดลงค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะมันก็ยังคงมีความไม่แน่นอนหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นนโยบายด้านภาษีของโดนัลด์ทรัมป์มาตรการด้านการกีดกันทางการค้าหรือแม้แต่สงครามการค้าบวกกับสงครามในเชิงของปัจจัยที่เป็นความขัดแย้งในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ปัจจุบันก็ยังคงมีอยู่ค่ะจึงทำให้ Goldman Sachs เนี่ยมองว่าถ้ามันยังเป็นไปแบบนั้นเนี่ยมันอาจจะผลักดันให้ราคาทองไต่ไปได้จนถึง 3,300 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ภายในสิ้นปีเพราะว่ามันจะมีการเข้ามาเก็งกำไรบวกกับเข้ามาซื้อทองในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ในทางกลับกันนะคะหากว่าเฟดยังตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมสมมุติว่าเฟดไม่ลดดอกเบี้ยค่ะอาจจะทำให้ทองเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 3,060 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์หรือออนซ์ในช่วงเวลาเดียวกันนอกจากนั้นแล้วนะคะทาง Goldman Sachs เนี่ยเขามีการประเมินถึงเรื่องของการซื้อทองคำจากธนาคารกลางด้วยก็คือปรับเพิ่มสมมุติฐานการซื้อทองจากธนาคารกลางจากเดิม 41 ตันค่ะขยับไปเป็น 50 ตันต่อเดือนและถ้าสมมุติว่าค่าเฉลี่ยของการซื้อทองของธนาคารกลางนะคะอยู่ที่ 70 ตันต่อเดือนก็มีโอกาสที่ราคาทองคำจะไต่ไปแตะระดับ 3,200 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ภายในสิ้นปี 2568 ค่ะนี่ก็คือการคาดการณ์ล่าสุดจากทางฝั่งของ Goldman Sachs นะคะก็แสดงให้เห็นถึงมุมมองเชิงบวกต่อการลงทุนในทองคำและ Goldman Sachs เองก็ยังคงแนะนำนักลงทุนให้เข้ามาลงทุนในทองคำได้อยู่เพราะ